สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 5 กับ 1 เนาะ 40 41 42 45 47 49 70 71 73 74 75 79 471 017 157 415 แล้วก็ 014 นะคะ จับคู่ก็ 4 7 7 4 4 5 5 4 1 7 7 1 7 5 5 7 นะ ต่อไปบ่าย 6 กับ 9 7 กับ 0 6 0 6 7 6 9 จับคู่นะ 7 ก็ 7 0 7 1 7 3 7 5 7 8 7 9 นะคะ 9 0 9 1 9 3 9 4 9 6 9 7 9 8 นะ 1 7 0 3 7 8 0 5 7 6 9 3 7 6 9 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ไขว้เอานะ ใครจะเล่น VIP ก็จับ VIP จับคู่ซื้อนะคะ อย่าลืมบ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายเนาะ เราไม่ได้ทำแผงไว้ให้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคน ถ้าใครชอบให้เราลงแนวทางทำแนวทางลงให้ดู กดไลค์ให้กันเยอะๆ ถ้าไม่กดไลค์ก็ไม่ทำให้ลงเนอะไม่ ทำลงให้ดูเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ เอาแบบง่ายๆสั้นๆเนาะ